เอ๊ะมาจากไหนครับ มาจากไหนเอ่ย
มาจากศรีราชาค่ะ จากศรีราชา มาตั้งแต่ตี 5
มาซื้อของโรงเกลือ
เปล่า <laughs> มาให้กำลังใจพี่ๆน้องๆทหารค่ะ
อ๋อ
จ้ะเป็นอยากเป็นส่วนหนึ่งของประชาชนธรรมดาคนหนึ่งที่ไม่อยู่ชายแดนไม่ได้ แต่ขอเอากำลังใจมามอบให้ค่ะ เอาของแห้งมามอบให้
คิดเห็นยังไงกับสถานการณ์ที่เราดูทีวีดูข่าวอะไรกับมาเจอพื้นที่จริงแล้วเป็นยังไง
มาเจอพื้นที่จริงแล้วแบบห่อเหี่ยวหัวใจมากเลย สงสารน้องๆทหาร ไม่ว่าจะแดดออกฝนตกก็ต้องมายืนอยู่อย่างเงี้ย แทนที่จะสงบได้แล้ว แทนที่มันจะแยกย้ายถอยไปได้แล้ว ทหารเราจะได้กลับไปพักผ่อนอยู่กับครอบครัวเนาะ ทีนี้มันไม่ถอยเราก็ต้องได้อยู่อย่างเงี้ย จะต้องทำยังไงดี
คำว่าเมื่อก่อนเขาพูดว่ามีทหารไว้ทำไมพี่คิดยังไง
มีทหารไว้ทำไม
เออ
มีไว้รักษาแผ่นดินเกิดไง
เยี่ยม
แล้วมีไอ้พิธาไว้ทำไม
อืม พอแล้วพอแล้ว
<laughs> ไม่ได้พูดคำนี้ไม่ได้ ทหารนี่คือแบบว่าเอาไว้บนหัวแล้วตอนเนี้ย จริงๆ
<laughs>
แต่ต้องไม่ได้เลย
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ใช่